มาที่ละครเรื่องเล่ห์บรรพกาลของค่ายทีวีซีโดยผู้จัดพี่ปิ่นณัฐนันท์กันบ้างค่ะ เรื่องนี้ก็หลายคนให้ความสนใจรอติดตามความคืบหน้ากันนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็เปิดให้เราเข้าไปเก็บภาพเบื้องหลังกันเป็นครั้งแรกแล้วค่ะ แล้วก็รีบนำมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันเลยนะคะ
หลังจากที่เราตื้ออยู่นานเลยนะคะ
<laughs> ก็งานนี้ค่ะพี่ฟิวกิติศักดิ์นะคะ ผู้กำกับค่ะ ก็มาดูแลอย่างใกล้ชิดเลยพี่ปิ่นด้วยนะคะฉากนี้เป็นฉากงานแต่งงาน
ค่ะ
มีนักแสดงสำคัญสำคัญทั้งเจมส์จิรายุแต้วณฐพรมีเค้กณัฐวัฒน์เมื่อกี้ด้วย
ค่ะ
ยายไหมแล้วก็อเล็กทวีศักดิ์มาเข้าฉากก็ใส่ชุดไทยจัดเต็มกันเลยนะคะ
อ๋อมิน่าล่ะหลายคนซับเหงื่อถือพัดกันเป็นทั้งหมดเลยนะคะ
ในเมษาแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ
มือเป็นระวิงเลยฮะ
การถ่ายทำอย่างที่บอกค่ะ อากาศช่วงนี้ก็ร้อนนะคะแล้ว
นี่อยู่ในบ้านด้วยนะอยู่ในร่ม่โอ
ใช ไม่รู้มีแอร์หรือเป้ล่านะคะ
เดี๋ยวแอร์เสียงดังเข้าไปในฉากนะ
นี่ค่ะนักแสดงเขาก็มีกระดาษซับเหงื่อนะคะแล้วก็คอยพัดกันตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ
และระหว่างที่ซักซ้อมค่ะ ก็ยังมีเซอร์ไพรส์นะคะ
วันเกิดใครคะ
วันเกิดเค้กณัฐวัฒน์ค่ะ หนุ่มเค้กมีวันเกิดอายุ 26 ปีในวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมาก็มีเค้กเซอร์ไพรส์แบบนี้นี่แหละค่ะ
6 หรือ 5คะ
วันที่ 5 ค่ะขออภัยค่ะ
วันศุกร์ที่แล้ว
ค่ะ
Happy birthday
ขอบคุณครับผม ก็วันเกิดปีนี้ก็ตกใจครับเพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งตัวจริงๆคือซ้อมอยู่แล้วก็เข้ามาเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่มีใครทำให้แบบนี้มานานแล้วตั้งแต่เด็กๆเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นแค่วัน ธรรมดาวันหนึ่ง คือมีนอกรอบก็คือบอกว่าแบบขอให้แบบประสบความสำเร็จขอให้มีความสุขกับการทำงานขอให้มีความสุขทุกวันในการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับผม ไม่มีครับเพราะว่าทำงานช่วงนี้ทำงานเยอะมากเลย ไม่คาดหวังอะครับแค่ทำให้ทุกวันให้ดีที่สุดครับผม
พิซซี่นี่มีความสำคัญ
ค่ะ เพราะว่าเป็นคนใกล้ชิดมาก เราใช้คำนี้แล้วกันนะ
มาก Happy Birthday ย้อนหลังด้วยนะครับ
<laughs> Happy Birthday เค้กด้วยนะคะงานเยอะจริงๆเค้ก
เลยวัยเบญจเพสไปแล้วนะ26 ปีก็งานรุ่งเลยนะคะค่ะ
ค่ะ